ป๊าดโต ท้องฟ้าอากาศมื้อนี้ คือแดดแจ๋แดดแจ่มแท้น้อพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่ฝนตกมาให้หน่อยหนึ่งครับพี่น้อง พอตื่นมาเช้านี่อากาศ ป๊าดโต แดดแจ๋แดดแจ่มเลย เป็นตาฮ้อนคักแท้น้อมื้อนี้ ตกสายมาเบิ่งท้องฟ้าอากาศครับพี่น้องผม เป็นตาฮ้อนคักแท้พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกที่ เอฟซีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม บ่ว่าจะเป็นพี่น้องในประเทศไทย หรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับ พี่น้องผมที่เข้ามารับชม ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆ นะครับ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็มาที่ในสวนหลังบ้านอีกมื้อหนึ่งครับพี่น้อง ก่อนจะออกไปเฮ็ดงานข้างนอกครับผม หลังจากที่เสร็จธุระในบ้านนะครับผม บัดนี้เข้ามาในฮั้วในสวนจักหน่อยครับผม มาเบิ่งต้นไม้สิ่งของก่อนครับพี่น้อง มื้อวานฝนตกมาใส่ ช่วงเช้าๆ อากาศก็รู้สึกว่าสดชื่นครับพี่น้องผม พอสายๆ มา ปาดโธ่พี่น้อง ท้องฟ้าอากาศมื้อนี้ก็คือสิฮ้อนอีกคือเก่าแล้วครับผม ฝนก็ตกมาให้บ่แฮงครับพี่น้อง มื้อวานก็ได้ ตกมาพักหนึ่ง ว่าบ่แฮงก็บ่แม่นครับพี่น้อง ก็แฮงอยู่แต่มันตกบ่โดนนะครับผม ตกคราวเดียว มื้อนี้ก่อนจะออกไปธุระข้างนอกครับผม ก่อนจะไปเฮ็ดการเฮ็ดงานหรือว่าไปธุระข้างนอกครับผม ก็เข้ามาในฮั้วในสวนนี่คือเก่าแล้วครับพี่น้องผม คนเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับพี่น้อง สิไปไสมาไสก็เข้ามาเบิ่งสิ่งเบิ่งของในฮั้วในสวนก่อนครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องย่างเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเบิ่งแนวอยู่แนวกินครับผม หลังจากที่ฝนตกมาใส่ สิเป็นจั่งใดอากาศในฮั้วในสวนครับผม เดี๋ยวไปกันครับพี่น้อง ไปหาเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเบิ่งแนวอยู่แนวกินครับผม เบิ่งความเจริญเติบโตของเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนี่ย ไปกันครับพี่น้องผม มาเบิ่งท้องฟ้าบรรยากาศมื้อนี้กันครับพี่น้อง ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าใสแนวเลยครับผม บ่มีเมฆจักก้อนครับพี่น้อง แดดแจ๋แดดแจ่มเบิ่งติล่ะ เบิ่งต้นไม้สิ่งของในสวนครับพี่น้องมื้อนี้ ป๊าดโธ่ แสงแดดส่องลงมาใส่ครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาที่สวนหลังบ้านครับผม หาเลาะเบิ่งต้นไม้สิ่งของแนวอยู่แนวกินก่อนครับพี่น้อง ก่อนจะออกไปเฮ็ดธุระข้างนอก เบิ่งแหน่พี่น้อง บักเขียบหรือน้อยหน่าก็เริ่มใหญ่แล้วครับพี่น้องผมเนี่ย โอ้ หน่วยดกอยู่ตัวนี้ หน่วยหลายอยู่ตัวนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เริ่มใหญ่แล้วบาดนี้ เริ่มใหญ่แล้วครับผม อีกบ่โดนก็คงจะสุกได้กินหน่วยนะครับพี่น้อง โอ้ย หน่วยหลายอยู่ตัวนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ พุ้นนะ อยู่ทางล่าง พุ้น เออ เพิ่นคือเป็นขาวๆ จั่งซี้ครับพี่น้องผม บักเขียบมักสิเป็นจั่งซี้ครับพี่น้อง พอนี่เพิ่นจะออกเป็นขาวๆ นะครับ ถ้าเพิ่นบ่สมบูรณ์ หลายเด้ครับพี่น้องเนี่ย ก็ถือว่าหลาย เป็นบักเขียบหนังครับพี่น้อง น้อยหน่าพันธุ์หนังครับผม เป็นหน่วยหลายอยู่ตัวนี่ว่าแต่บ่เป็นครับผม เริ่มโตแล้วครับพี่น้อง มาทางนี้ก็จะเป็นบักนาวคือเก่าแหละครับพี่น้องผม เป็นบักนาวพันธุ์นะครับพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งดูอยู่ดอก อันนี้ก็ได้ เบิ่งข้างบนพุ้น ป๊าดโธ่พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พุ้นนะ ข้างบนพุ้น มุมนี้บ่ค่อยได้มาปานใดครับพี่น้อง โอ้ย แถวนี้บักฮุ่งผมบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อครับพี่น้อง มื้อนี้ เริ่มออกดอกแล้วครับพี่น้องผมเนี่ย ออกดอกติดหน่วยแล้วตัวนี้ มุมนี้บ่ค่อยได้มาจักเทื่อครับพี่น้อง พาแต่พี่น้องไปพุ้นละ บ่อปลา สวนกล้วยครับผม สวนมุมนี้บ่ค่อยได้มาเด้อ แม่บ้านเพิ่นมาทำความสะอาดไว้นี่ นี่แหละครับพี่น้อง มาฮอดกับไอ้ต้นบักนาวต้นนี้แหละ เบิ่งแหน่พี่น้อง ป๊าดโธ่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เบิ่งติล่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ป๊าดโธ่ หน่วยใหญ่คักใหญ่แน่ บ่ค่อยได้เก็บปานใดครับพี่น้อง บักนาวพันธุ์นี่ ส่วนใหญ่ก็เก็บอยู่ดอก เก็บไปฝากหมู่ฝากพวกนะครับ ส่วนใหญ่ก็พ่ออุบลก็จะกินแต่บักนาวแป้นนะครับผม บางทีล่ะ เพิ่นจะเป็นจั่งซี้นะครับพี่น้อง ถ้าบักนาวพันธุ์นี่เป็นหน่วยเพิ่นจะเป็นแบบนี้ครับผม อยู่จุดละหลายหน่วยครับผม บักฮุ่งทางนี้บ่ค่อยได้มาเบิ่งครับผม นี่เป็นบักฮุ่งอีหยังล่ะครับพี่น้อง เป็นบักฮุ่งติ่งบ่ เพิ่นสิเอิ้นว่าบักฮุ่งติ่งนะครับผม บักฮุ่งติ่งเพราะเพิ่นก้านยาวนะครับผม ถ้าภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นบักฮุ่งติ่งนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นบักนาวที่ปลูกเสริมไว้ครับผม มาเบิ่งทางต้นนี่ครับพี่น้อง อ๋อโธ่ บ่ได้มาจักเทื่อครับผม บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ นี่ต้นนี้เป็นหน่วยหลายตัวนี้ โอ้ สิพอได้ตำสู่พี่สู่น้องกินอยู่ดอก พี่น้องมาเยี่ยมมายามครับผม หมู่พวกมาเยี่ยมมายาม คาดว่าสิพอได้ตำให้เพิ่นกินอยู่ดอกนี่ โอ้โธ่ พี่น้องบ่ได้มาจักเทื่อ ว่าแต่เพิ่นบ่เป็นหน่วยเด้นี่ ปล่อยถิ่มเด้ครับพี่น้อง ปลูกไว้นะครับผม ปลูกไว้แล้วปล่อยถิ่มไว้ครับผม บ่ได้เข้ามาทางนี้จักเทื่อ ไปอยู่แต่ทางบ่อปลา อยู่ทางสวนกล้วยครับผม มุมนี้บ่ค่อยได้เข้ามา จนว่าบักฮุ่งสิใหญ่แล้วครับพี่น้องเนี่ย เนี่ย เป็นบักฮุ่งพันธุ์ก้านยาวๆครับพี่น้องผม มะละกอก้านยาวตัวนี้ ต้นบ่สูงครับพี่น้อง ต้นเลื่อยหัวไปหน่อยหนึ่ง มีสองต้นสามต้นอยู่นี่ เบิ่งแม่บ้านเพิ่นเอาผ้ามาผูกให้ นี่ครับ มันก็มีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง เพิ่นว่าจั่งซี้เด้ เพิ่นว่าถ้าเอาผ้ามาพันจั่งซี้ เพิ่นจะติดหน่วยนะครับผม บักฮุ่งก็ได้ มันจะบ่เป็นบักฮุ่งผู้นะครับผม เบิ่งแม่บ้านเพิ่นเอาผูกไว้ เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง มะละกอนะครับผม อันนี้ก็เป็นความเชื่อไผมันนะครับพี่น้อง ความเชื่อบ่คือกันนะครับ บ่ได้มาจักเทื่อครับพี่น้องผม โอ้ย กล้วยก็ได้ พาพี่น้องย่างเลาะไปเรื่อยๆก่อนครับผม ปาดโธ่ เบิ่งแหน่พี่น้อง แสงแดด พู้นน่ะ ส่องลงมาใส่ต้นไม้ นี่ต้นนี้แต่กี้ดกดกเด้ครับพี่น้อง บักหุ่งก็ได้ ต้นนี้ก็เริ่มออกดอกอีกแล้วนี่ แต่กี้ว่าสิบ่เป็นหน่วยเด้ครับพี่น้องนี่ ช่วงหน้าแล้งว่าเพิ่นสิบ่เหลือ พอถืกฝนก็ฟื้นครับผม นี่ผมเอาหญ้าเอาหยังมาถมโคนเพิ่นไว้ครับพี่น้อง บักหุ่งนี่ก็คือสิมักฝุ่นหลายครับพี่น้อง สิใช้ฝุ่นหลายเด้ จั่งสิติดหน่วยให้นะครับผม ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ได้กินหน่วยครับพี่น้อง นี่ต้นนี่ก็เป็นหน่วยอยู่เด้นี่ แต่กี้หน่วยดกดกครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดเคยเห็นคลิปผมแต่เก่าๆก็จะฮู้ว่าต้นนี้ดกครับผม แต่ตอนนี้เพิ่นเริ่มแก่แล้ว สูงแล้วครับผม ก็เป็นอยู่ของบ่หลายนะครับ ไปเบิ่งสวนหลังบ้านก่อนครับพี่น้อง สวนกล้วยคือเก่าล่ะ ถืกฟ้าถืกฝนเมื่อวานเป็นจั่งใด โอ้ย สดชื่นขึ้นมาตัวนี้ เบิ่งมื้อวานนี่ เบิ่งมื้อก่อนๆนะครับผม เหี่ยวเฉา มื้อวานก็เข้ามาช่วงเช้าๆ เหี่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้สดชื่นครับผม ว่าจะเป็นพริกเขือครับผม ผักต่างๆครับพี่น้อง ถืกฟ้าถืกฝน สดชื่นขึ้นครับพี่น้องผม มีหน่วยบ่ หน่วยก็มีบ่หลายแล้วครับพี่น้อง เก็บไปแล้วนะครับผม ปลูกใส่กระถางไว้ ปลูกใส่กล่องโฟมไว้ครับพี่น้อง ฝนตกมาใส่ โอ้ย ขนาดฝนตกยังบ่ซุ่มอยู่ครับพี่น้องผม บางทียังแห้งอยู่ มันตกบ่โดนครับพี่น้อง นี่ก็เป็นพริกขี้หนู พริกขาวๆก็มีครับพี่น้อง ผสมผสานกันไว้นะครับผม อันนี้ผมมาล้อมไว้ ปกติขนาดล้อมสูงปานนี้ไก่ยังเข้าเลยครับพี่น้อง ต้นกล้วยนะครับผม ถืกฟ้าถืกฝนก็ถือว่าสดชื่นครับพี่น้อง โอ้นี่ผมปลูกไว้สู่หม่องสู่บ่อนนะครับผม จุดละต้นสองต้น พริกก็ได้ พอได้เก็บอยู่เก็บกินครับผม เบิ่งท้องฟ้าบรรยากาศมื้อนี้กันครับพี่น้อง โอ้ หมุนไปทั่วทีปทั่วแดนละ เบิ่ง ปาดโธ่ เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแสงตะเว็นมื้อนี้ พุ้นนะ โอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เบิ่งบรรยากาศในสวนกันครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องย่างเลาะฮั้วเลาะสวนครับผม ก่อนจะออกไปทำธุระข้างนอก ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมที่รับชมคลิปให้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปครับผม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขอีกมื้อหนึ่งครับผม ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ มีความสุขกันทุกคนครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม